สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คำพยากรณ์ในช่องของเรานั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แล้วก็อาจจะมีการใช้ไพ่ยิปซีมาร่วมประกอบคำทำนายด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะพูดถึงคำทำนายคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมปี 2568 นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็นำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้การพิเคราะห์พิจารณาและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แต่ละลัคนาราศีจะมีทิศทางดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในระยะปักหลังของเดือนมกราคมปี 2568 นี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีเกณฑ์เกิดความผันผวนหรือเกิดความปั่นป่วนเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่บ้างนะคะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังจะเอาอะไรที่มันชัดเจนหรือเป็นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนคุณจะคาดหวังสิ่งนั้นยังไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่างานไม่ดีนะงานก็ยังมีเกณฑ์โฟลว์ไปข้างหน้ามีเกณฑ์ได้รับการผลักดันไปข้างหน้าอยู่แต่ถ้าบางคนต้องการผลลัพธ์ที่แน่ชัดเลยในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่มีให้คุณเห็นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องใจเย็นๆนะคะมีบางเรื่องบางราวที่สร้างความหงุดหงิดใจหรือสร้างความรำคาญใจให้กับคุณอยู่โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นบริวารลูกน้องอาจจะมีจังหวะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณหรือทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจคุณแล้วคุณต้องตามไปแก้ไขต้องตามไปหาทางออกต้องตามไปจัดการนะคะเรื่องราวเหล่านี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องใจเย็นๆให้มากประการต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะมันจะมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาอยู่เสมอบางทีคุณกำลังใจจดใจจ่อกับงานหลักที่คุณได้รับมอบหมายแต่อยู่ๆหัวหน้างานนะคะก็มามอบหมายงานเร่งงานด่วนให้คุณทำอีกนะคะขอแทรกก่อนขอลัดคิวก่อนขอเร่งเอาตัวนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแยกร่างยากจังเลยมันต้องไปทำสิ่งนั้นด้วยทำสิ่งนี้ด้วยนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบและดูแลอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเป็นกังวลใจได้และบางคนอาจจะรู้สึกว่าภารกิจช่วงนี้มันค่อนข้างหนักงานล้นมือแล้วงานที่มันล้นมือเนี่ยมันมาพร้อมกับปัญหาด้วยมันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยทำให้ชาวกรกฎบางคนรู้สึกจุกจิกแล้วก็รู้สึกค่อนข้างเบื่อหน่ายนะคะกับการทำงานนั่นเองนะคะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจหรือทำการค้าการขายกลับกลายเป็นว่าจะแตกต่างจากคนที่ทำงานประจำค่ะ จะมีความคึกคักในแง่มุมของการค้าขายมากขึ้น ถ้าคนที่ทำการค้าขายนะ สมัยมองว่าระยะปักหลังเนี่ยจะคึกคักมากกว่าช่วงปักแรก ปักแรกยังมีความซบเซา ยังมีความเงียบๆ ค้าขายไม่ค่อยดีฝืดเคือง แต่ปักหลังเริ่มคล่องตัว เริ่มไปได้นะคะ ทิศทางของรายรับรายได้มันจะมีสะพัดมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมุมของคนที่ทำธุรกิจจะดีกว่าในช่วงแรกนะ ส่วนใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการก็อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าคุณอาจจะมีความเบื่อหน่าย มีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาหรือมีปัญหากับผู้คน ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ระยะปักหลังเนี่ยมันมีความเหนื่อยมากขึ้นค่ะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับสภาวะที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารนะคะ ที่ทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจคุณ ไม่ถูกใจคุณ ต้องแก้ไข หรืองานบางอย่างแม้กระทั่งคุณลงมือเองอ่ะ แล้วคุณไม่พอใจในผลงานตัวเอง คุณก็เลยมาปรับมาเปลี่ยนมาแก้ เนี่ยค่ะ มุมนี้ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเข้ามาต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะ คาดหวังผลลัพธ์ทางการงานได้ไหม อาจจะยังคาดหวังผลลัพธ์ได้ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ แต่ว่างานมันไปข้างหน้านะ งานมันโฟลว์นะ ยังได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เวลาเจอปัญหาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ปรึกษาหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงจะช่วยได้ดีมากกว่าคนที่เป็นผู้ชายหรือเพศชาย บางทีอาจจะเป็นเพศชายแต่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่เขาจะเข้ามาช่วย support ช่วยแก้ไข สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังประการต่อมา เกี่ยวกับด้านการทำงานคือเรื่องของวาจาคำพูดค่อนข้างแรงค่อนข้างตรง เวลาคุณจะพูดกับใครให้นึกถึงผู้ฟังหน่อย รักษาน้ำใจเขาหน่อย อย่าพูดอะไรที่มันตรงเสียดสีรุนแรง หรือว่ามันสะเทือนจิตใจของผู้ฟังมากเกินไป มันอาจจะทำให้เรานั้นถูกมองไม่ดีนะคะ หรือมองว่าเรานั้นมั่นใจในตัวเองจนเกินไปจนกลายเป็นว่าคุณสร้างศัตรูจากคำพูดของคุณเองนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาอันนี้ได้รับข่าวดีนะ เพราะว่าจะมีรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์ที่เขาคอยช่วยเหลือส่งเสริมผลักดัน จะมีคนที่อายุมากกว่าคอยชี้แนะแนวทางนะคะ หรือการสอบการแข่งขันการเปรียบเทียบการประเมินต่างๆ มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในแง่มุมของการเงินการทองค่ะ อันนี้ไม่แย่เลย นะคะ หมุนเงินได้ดีค่ะ ชาวกรกฎ จะมีเงินฟลุกๆเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ที่คุณได้เงินพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากช่องทางต่างๆ คือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีมุมที่ดี แต่สมัยก็ไม่ได้แนะนำว่าโอเค ชาวกรกฎเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เต็มที่เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะ ต้องบอกว่าใครที่ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโดยที่ไม่ได้คาดหวังมากมักจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะหรือบางคนได้เงินจากการที่มีคนมามอบให้คุณได้เงินจากความเสน่หาแฟนให้เงินใช้คุณพ่อคุณแม่มอบมรดกบางอย่างให้นะคะหรือได้รับทรัพย์ได้รับของฝากมีคนซื้อของมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นมุมนี้ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้รับเงินมาฝากอย่างเดียวนะคะเป็นของก็ได้เป็นอาหารการกินก็ได้มีคนช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายก็ได้มีคนพาไปเลี้ยงข้าวอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะนี้คุณจะได้สิ่งของที่คุณอยากได้มานาน มีเกณฑ์ได้ของใหม่มาครอบครองอาจจะเป็นเสื้อผ้านะคะอาจจะเป็นรองเท้ากระเป๋าอาจจะเป็นแกดเจิตต่างๆก็ได้สำหรับคุณผู้ชายนะคะและชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนจะได้นำเงินไปใช้ตามจุดประสงค์ที่คุณต้องการบางคนวางแผนโปะหนี้ชำระหนี้ก็จะได้จัดการตามจุดประสงค์นั้นในช่วงนี้นะคะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองมากขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะการพูดการเจรจาของคุณอย่างที่สมัยได้บอกไปว่ามันมีเกณฑ์พูดจารุนแรงอาจจะกระทบกระแทกใจใครบางคนแต่ถ้าคุณจะเจรจาในเรื่องของการเงินคุณสามารถเจรจาได้คุณจะรู้จักว่าเอ้ยเวลาถ้าเราคุยเรื่องเงินเนี่ยมันต้องคุยแบบไหนนะคะคือคุณมีไหวพริบดีอ่ะมีความชาญฉลาดเลยสำหรับชาวกรกฎถ้าจะต้องเจรจาเรื่องเงินไปทวงหนี้นะคะหรือว่าไปต่อรองผ่อนผันอะไรอย่างเงี้ยคุณใช้ทักษะในเรื่องของการพูดการเจรจาได้ดีเลยนะคะสิ่งที่ชาวกรกฎจะต้องระมัดระวังประการต่อมาคือมักจะเสียเงินไปกับความใจอ่อน จะมีคนเดือดร้อนมาเล่าปัญหาให้คุณฟังแล้วก็มาขอหยิบยืมเงินนะหรือบางทีเขาไม่ได้มาขอหยิบยืมเงินแต่คุณเต็มใจยื่นมือไปช่วยเหลือเองโดยเฉพาะคนในครอบครัวที่เขามีปัญหาเดือดร้อนแล้วคุณก็นิ่งดูดายไม่ได้อะมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยแต่แม้ว่าคุณจะต้องเข้าไปจัดการปัญหาการเงินของคนอื่นแต่ในระยะปักหลังเนี่ยการเงินกลับกลายเป็นว่าคุณสบายใจมากกว่าช่วงปักแรกนะเพราะว่ามันมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาเนี่ยแหละค่ะมีความโล่งอกโล่งใจได้ตัดหนี้ชำระหนี้บางส่วนคุณก็โล่งใจมากขึ้นและบางคนได้เคลียร์หนี้บัตรเครดิตต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่โสดอยู่มีเสน่ห์นะในระยะปักหลังนี้ มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องได้พูดคุยกับคนที่คุณถูกใจนะหรือถ้าคุณไปจีบไปชอบใครมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีว่าเขาคนนั้นก็มีใจให้กับคุณเหมือนกันนี่ค่ะคือคนโสดชาวกรกฎส่วนท่านใดที่มีคู่ดวงคู่เสริมดวงคุณนะคะได้พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคู่และมีเกณฑ์ที่คุณกับคู่จะได้โชคเรื่องของการเงินการทองด้วยบางทีแฟนคุณหาเงินได้เยอะแล้วคุณได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นหรือบางทีคุณหาเงินได้เยอะและทำให้แฟนคุณเนี่ยได้รับผลพลอยได้อย่างนี้ก็ได้นะคือมันมีข่าวดีในเรื่องของความรักและการเงินเข้ามาพร้อมๆกันนะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็คือให้ระมัดระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย ช่วงนี้คู่รักคนรักอาจจะมีอาการปวดเนื้อปวดตัวเป็นหวัดเป็นไข้หรือมีความเครียดในเรื่องส่วนตัวก็ต้องค่อยๆดูแลช่วยเหลือกันไปเท่าที่จะช่วยได้ไม่ทอดทิ้งกันอันนี้ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะให้ระมัดระวังการแพ้อาหารแพ้อากาศภูมิแพ้คันผื่นต่างๆนะคะแล้วก็โรคเก่าโรคประจำตัวอย่าละเลยนะอาจจะมีอาการเก่าๆกลับมากำเริบใครที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนของสัตว์การช่วยเหลือคนยากไร้ช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะคะเวลาที่เราเดือดร้อนมีปัญหาเราเองก็จะได้รับการช่วยเหลือในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือทำแบบไหนมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับกลับมาแบบนั้นนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆค่ะกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ